สวัสดีช่อง Card Game Center นะครับ ในสำหรับคลิปนี้ก็มากับ Deckprofile คาตานะโวครับสำหรับ ของกาเกนทัวดากอนนะ นี่ ผมก็ไม่อยากจะเอากลับไปใส่ซองดำแล้ว <laughs> เพราะว่าเอามาใส่กาก้าแล้วนะ ก็ดึงมาเลยนะทั้ง4ใบ ตามนั้น สำหรับ deck นี้ก็เป็น deck ที่ผมวางแผนที่ว่าวางแผนไว้แล้วว่าจะทำ deck profile ลงอยู่แล้วเนาะเป็นมันยังไม่มีใครทำแหละเอาตรงๆคือยังไม่มีใครทำสำหรับชินกาก้าแล้วก็ณตอนนี้คือผมเอามา adapt เนาะ ผมเอา list มา adapt โดยอิงจาก list ของ อิงมาเนาะ list ของอิงลิสนั่นแหละประมาณนั้นแล้วก็อิงมาปรับในสไตล์ของตัวเอง ผมขอแนะนำไว้ก่อนว่าสำหรับใครที่อยาก ตามที่ว่า สำหรับช่องอะไรนะ VGF Channel นะเขาก็อยากจัดกาก้าอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดอยากได้ประสิทธิภาพในการที่ว่าเอาไว้ชนะอัตราการชนะสูงๆประมาณนั้นนะ อัตราการชนะสูงๆเนี่ยผมแนะนำว่าเล่น FTK ดีกว่าเนาะ อันนี้สำหรับ list ของผมเนี่ยประมาณว่า เน้นฟาร์มเนาะฟาร์มเรื่อยๆเพราะว่าตามที่เห็นใน fight 500 sub เนี่ยจะเห็นว่ามันมีข้อเสียในการที่ว่าถ้าเกิดฟาร์มเรื่อยๆเนี่ย เวลาเราโดนตีมเราจะค่อนข้างฮิวเลือดไม่ได้ ก็เห็นว่าเล่นแล้วมันเลือดมัน low ง่ายเนาะมีโอกาสโดนปิดเกมได้ง่ายเนาะเพราะสำหรับ deck เนี่ยการกันมันมีเพียงใบเดียวก็คือการ rest มอนนั่นแหละ เพราะนั้นถ้าโดนตัดเวทอย่างในคลิปนั้นเนี่ยก็คือไม่มีอะไรเลยเนาะจบเลยเนาะ ก็ประมาณนั้น ก็ เปิดคลิปได้ประมาณนี้ ก็นั่นแหละตามเปิดมาด้วยแฟกคาตานาโวแล้วก็ buddy เป็นชินกาเกนทัวดากอนนะครับ แน่นอนนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็เพิ่งอัดของเมจิกไปเนาะ ก็อันนี้ก็ไปดึงมาเลยดักดากอนนะ ตามนั้นก็ปึ๊บ buddy แน่นอนครับ4ใบครับชินกาเกนทัวดากอนครับ ความสามารถผมอธิบายไว้ในกาก้าของกาก้าดากอนโวไว้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นความสามารถเนี่ยผมย่อสั้นๆให้เลยว่าสามารถโดดจาก soul ได้นะโดดจาก soul เป็น skill counter กดได้แค่ใน turn ตัวเองแล้วก็ชินจีโวครับนะประมาณนั้นย่อแบบสุดๆเลยย่อแบบ <laughs> สุดยอดนะ ก็มาเริ่มกันที่ด้วยความที่ว่ามันเป็นคาตานะโวเพราะฉะนั้นเราจะคน concept เป็นกาเกนทัวฟูมะดราก้อน มันจะมี combo อยู่เนาะที่จริงรายการสำหรับ combo deck by center เนี่ยผมไม่ได้ทำมานานแล้วเพราะขี้เกียจนะเอาตรงๆคือขี้เกียจทำมันต้องนึก combo เนาะ ไว้ว่างๆผมจะทำ combo ของคาตานะโวไว้เนาะเดี๋ยวจะไปทำ combo ก็ combo มันมีประมาณที่ว่าเราต้องมันตัวเนี้ยมันมี cast มันเป็น call clause ที่ว่ามันเล่นกับชินกาเกนทัวดากอนได้ดี สมมุติเรามีชินกาเกนทัวดากอนใน drop zone ในการ call มันมี call clause อยู่ที่การนำการ์ดใช่ปะในการนำการ์ดหนึ่งใบจาก drop zone เข้าสู่ soul และจ่าย1 gauge เพราะฉะนั้นเราสามารถเอาชินกาเกนทัวดากอนที่ลง drop ไปแล้วเนี่ยเข้า soul ได้เว้ย มันเป็นข้อดีของตัวนี้นะสำหรับ กาเกนทัวฟูมะดราก้อน มีความสามารถเป็นความสามารถการแยกร่างที่ผมชอบที่สุดนะ ชอบกว่าร่างใหม่อีก เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดีนะความชอบส่วนตัวครับ แล้วก็เป็นตัวที่มันสามารถเล่น FTK ได้แหละนะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้น ติดไว้ครับนะ จะ4ใบก็ได้เนาะจะ2ใบก็ได้แล้วแต่ที่จะใส่กันเลยนะ ตามนั้นก็จบไปละนะสำหรับกาเกนทัวฟูมาดราก้อนนะ ต่อไปก็เป็นมอนที่ adapt นั่นแหละ <laughs> Galaxy Braver กาเกนทัวควาซ่าครับผม ตัวนี้จะใส่กี่ใบก็ได้ แนะนำว่า 2-3 ใบ 4 ใบมันอาจจะเยอะไปแต่แล้วแต่ว่าจะใส่เนาะ อันนี้ผมใส่แค่2พอ คือด้วยความที่ว่ามันเป็นคาตานะโวเนี่ย มันฟาร์มเยอะอยู่ ถ้าเป็นดั้งเดิมของมันโดยไม่พึ่งชินกาก้าเนี่ย ผมจำได้ว่าเคยฟาร์มกองหมดได้หลายรอบ แต่ว่า มันบุกได้ประมาณหนึ่ง แต่มันทำอะไรไม่ได้เลยนะ มันฟาร์มเก่งอย่างเดียว เพราะว่ามันทิ้งมือบ่อยไง ด้วยความที่ว่ามันทิ้งมือบ่อย มันทำให้ ทรัพยากรในมือเรามันน้อยเนาะ แต่ถึงแม้ว่ามันจะมีการ์ดสำหรับถูกทิ้งแล้วมันจะได้ทรัพยากรคืนก็ตาม แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราต้องเลือกทิ้งนู่นนี่นั่นบาบาบา เพราะฉะนั้นมันจะแตกต่างจาก list เก่าที่ผมเคยลงไว้โคตรนานสำหรับ SBT02 เนี่ย โดยสิ้นเชิง เพราะ list นั้นมันทิ้งมือเยอะมากนะ แล้วก็ ทรัพยากรก็ได้คืน แต่ว่ามันได้คืนไม่เท่ามันมือมันน้อยอ่ะพูดได้ประมาณนั้นคือทิ้งแล้วมือมันน้อย ถึงแม้ว่ามันจะได้ทรัพยากรคืนก็ตาม เพราะฉะนั้น ผมก็ปรับในสไตล์ของตัวเองโดยการที่ว่าเพิ่มควาซ่าเข้าไปในการฟาร์มเพิ่มขึ้นนะ skill ความสามารถ จะให้อธิบายใช่ไหมก็ได้ครับสำหรับความสามารถนะครับ เข้า G Evo เปิด 4 หยิบ 1 ครับ จากนั้น skill counter เปิด top เอ้ยโม่ลงเป็นมอนหยิบขึ้นมือครับ ได้ triple tag penetrate สั้นๆได้ใจความนะ แล้วก็ Sonic Mode ครับ <laughs> มันต้องติดไว้จริงๆนะ ไอตัวแบบเนี้ย ไอตัวพวกนี้คือดีมากครับ <laughs> Sonic Mode เนาะก็ตามนั้นลงมา heal 2จั่ว2ความสามตัวผมแทบจะติดทุกอย่างนะถ้าเกิดคุณเล่นชินกาเกนทัวดากอน คุณต้องมีพวกนี้ <laughs> เอาจริงๆ ตามสไตล์ของผมคือฟาร์มอ่ะมันหนุกอยู่แล้ว เอามาเล่นสนุกสนุกแต่ต้องการอัตราชนะสูง FTK ครับ deck นี้มันจัดแบบ FTK แบบโหดๆได้เลยนะ ตามที่เห็นใน fight หนึ่ง ผมจะลง ผมจะลงเป็นตัวนี้ สำหรับกาเกนทัวคิรินาคุเระดราก้อนตัวนี้เป็นตัวที่เปิด ถ้าเล่นกับชินกาก้าคือตอนที่ตัวนี้มาใหม่ๆผมเล่นเป็นกาก้าล่างที่ว่าตีเมื่อตีจั่วใช่ปะมันจะทำ damage ไป2 damage เหลือ8ลงตัวนี้มาเหลือ6แล้วก็เราได้ heal 2อันนั้นมันยังทำ FTK ไม่ได้แต่พอเป็นชินกาเกนทัวดราก้อนสมมุติเราเริ่มคนแรก ตีไป3เขาเหลือ7ลงตัวนี้มาเขาเหลือ5แล้วครับ แล้วก็ เอาจริงๆคือมันเปลืองค่อนข้างแบบอยากได้เกรดก็ผมได้ใส่คันช่องวาลีไว้แล้วเพราะฉะนั้นเล่นกาก้าเอาจริงๆคือใส่ไม้ตาย4ก็ได้นะถ้าเกิดอยากเล่น FTK เนี่ยไม้ตาย4ลงตัวนี้เนี่ยเอา combo แบบง่ายๆแบบ FTK โง่ๆตัวเนี้ยชินกาก้าตีเนี่ยลงมาปุ๊บเหลือ5แหละ What the fuck แล้วคือ แค่เราติดจะจำได้ว่าแมตช์นั้นผมติด item ไว้ด้วยนะ คือเขาจะคนที่ผมสู้ก็คือเพื่อนผมเนี่ยเขาจะบิวว่าเอ้ยจะปาไม้ตายไหมแต่บนมือผมไม่มีไม้ตายแล้วก็เกรดไม่พอด้วยนะเขาบิวมาที่จริงก็อยากทำนะ FTK แบบนั้นคือมันเป็น FTK ที่แบบมันง่ายมากอะเอาตรงๆคือมันง่ายนะอันนี้เอาไว้ค่อยทีหลังเรายังอยู่กับ Sonic Mode อยู่นะยังข้ามเรื่องไปไกลแล้วอ่ะก็ตัวนี้เอามาฟาร์มเรียบร้อยนะจบไปที่เรียบร้อยเราก็พูดจบไปแล้วเราก็ยังจะเอามาอยู่เนาะอ่ะนี่ นะไฮไลท์เลยครับ สำหรับกาก้าร่างต่างๆนะ สำหรับไอตัวนี้คิรินาคุเระผมอธิบายไปเมื่อกี้เลยนะข้ามขั้นตอนไปหน่อยอ่ะก็อธิบายไปแล้วว่าสามารถทำ FTK ด้วยตัวนี้ได้เนาะแล้วตัวนี้มันสามารถ search เวทมนต์ search เวทมนต์วิชานินจา search วิชานินจาจากกองได้เนาะมันมีข้อดีอยู่ คือเล่น FTK ตัวนี้ก็ได้หรือจะเล่น FTK ฟูมะหรือตัวนี้ ไลจินฟูมะตัวใหม่ก็ได้มันส่วนใหญ่มันทำ FTK ง่ายนะผมมองว่าเพราะว่าไม้ตายของชินกาเกนทัวพานิเชอร์ของคาตานะโอแค่มี power 12,000ก็ปาได้แล้วปาทะลุช่องกลางได้ด้วยนะ เพราะว่า deck นี้มัน FTK ได้ง่ายเนาะแนะนำว่า FTK ครับหนุกสุดเอ้ยอยากได้ชนะครับ FTK แต่แบบอยากฟาร์มแบบผมเล่นฟาร์มมันๆนี่ครับนี่เลยนี่ list นี้จะประเคนให้ท่านโดยทันทีนะก็นี่อธิบายไปแล้วมาต่อมาที่ชินเบดเมนครับตามนั้นที่ผมบอกไว้ในเมจิก ผมจะติดไว้1ใบเอาไว้ยกบอร์ดเขาครับ ถือว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดมังกรมิติไม่โดนแบนเนาะมันถ้ามันเป็น beta อยู่ตัวนี้ค่อนข้างแก้ทางได้อยู่แก้ทางอยู่ได้อยู่นะแล้วก็กาแกนทัวไลจินฟูมะจะเห็นได้ว่าของเมจิกผมจะไม่ได้ใส่ไปนะ ผมไม่ใส่เลยไลจินใส่แค่ดากอนกับคาตานะพอตัวนี้เป็นความสามารถในการเสกพวกนั่นแหละเมื่อตี ตัวมันเก่งเก่งจุดสุดแต่มันแพ้อย่างเดียวครับเลดห้าม stand ครับแล้วก็รอยัลทีครับตัวนี้ข้อเสียค่อนข้างจะเยอะ ถ้าเกิดเจอพวก deck ที่มัน ตั้งรับดีอะอย่างเช่น Cross Astrologia อย่างเงี้ยมันมีทั้งตัดเฟสมีทั้ง เลดห้ามแตนอะโอ้โหแบบดีดีแล้วยิ่งดีแชร์ณตอนนี้นะคือมีเลดห้ามแตนเพิ่มอีกคือแบบเพิ่มความที่ว่าตัวนี้เล่นยากขึ้นไปอีกเนาะ สำหรับ list ของดีแชร์เนี่ยผมอยากจะทำลงมากๆผมจัดเท่าไหร่จัดแล้วจัดอีกอันนี้ก็ ไว้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาเนาะว่าผมปิ๊งอะไรขึ้นมาเนาะสำหรับมาเดี๋ยวมาทำให้ก็มีแผนไว้แล้วทำแผนไว้แล้วทุกอย่างเลยนะอ่ะก็สำหรับตัวนี้ครับข้อเสียมันค่อนข้างเยอะก็ติดไว้1ใบเนาะเพื่อแบบทรัพยากรในการขัดเราเขาหมดแล้วเอาไว้ลงในกรณีที่เหมาะสมแล้วกันนะ อ่ะแล้วก็เป็นกาเกนทัวร์เลจิงโม แน่นอนเหตุผลเดิมครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีตัวบุกสุดโหดมหาศาลนะผมอยากเอาตัวนี้มาบุกกันส่วนใหญ่ตัวเนี้ยมันสู้กับ ทัพสวรรค์ไอขบวนทัพสวรรค์ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ตีแล้วห้ามเคาน์เตอร์ไง เพราะว่าตัว กาก้ามันค่อนข้างแพ้ มันผมมองว่าแพ้นะสำหรับ deck เอเดน เพราะว่ามันสามารถ chain counter ระหว่างตีไม่ว่าจะมันลงสนามก็เกิด chain บาบาบาก็แต่ว่ากันไปเนาะผมก็มีเพื่อนเล่นเอเดนอยู่แหละนะประมาณนั้น ก็ ตัวนี้ค่อนข้างเคาน์เตอร์ได้ดีกว่านะแล้วก็ใช้ในจังหวะที่น่าจะยากอยู่พอสมควรก็ติดไว้1ใบแล้วกันเนาะประมาณนั้น ต่อไปก็นี่ ขออภัยนะในเสียงรบกวนเพราะตอนนี้มันดึกแล้วนะ เขาเงียบกันหมดแล้วนะก็นี่มอนกีกี้ครับกานินแคทครับเนี่ยจะกาแคทละนินแคทครับ2ใบไม่ใส่4ครับใส่เยอะแล้ว มือหายครับ <laughs> ทิ้งเยอะครับแม่งทิ้งเยอะชิบหายยิ่งคอยิ่งทิ้งมือครับถึงแม้จะได้มือคืนแต่มันเชี่ยมันก็เสียมือวะนะไม่ต่างจากกาแคทโดยสิ้นเชิงนะ ทิ้งมือเมื่อคอมันละเอ้ยเสียมือมันตอนคอมันยังจะเสียมือตอนใช้ skill มันอีกนะ ก็ บ่นนะคนบ่นนะอย่าไปใส่ใจแล้วก็วิชาดาวกระจายนินเบิร์ดเป็นตัวที่เก่งครับเก่งมากๆเป็นตัวที่แบบโอ้โหไม่คิดว่านินเบิร์ดกูจะมีประโยชน์ได้ขนาดเนี้ย <laughs> เอาตรงๆคือมึงอยู่ดราก้อนโวมึงก็เน่าอยู่เมจิโวมึงก็เน่า คุณมีประโยชน์ครับในคาตานะโวครับมีประโยชน์นะตัวนี้มีความสามารถเมื่อมีดากอตเข้าสนาม ทิ้งมือ1ฮิว2เปิด3หยิบ1ที่เหลือใต้กล่องประมาณนี้ มอนกิกี้ก็4ใบเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าเมจิกก็4ครับแต่กาก้าไม่4นะฮะกาก้านี่มอนอวยเยอะกาก้าดากอน ต่อไปก็ item แฮ่ deck นี้ค่อนข้างพึ่ง item ครับสำหรับ คมดาบมังกรเทพกาคุไน สำหรับเมจิกโวอันนี้ผมลืมบอกไปใน deckprofile เมจิกโวนะว่าผมไม่มี item ใน deck นะ มันไม่ค่อนข้างไม่จำเป็นไม่ค่อนข้างไม่มีความจำเป็นเลยไอ้ไม้กวาดเวนนั่น <laughs> เอามาทำไมตี2ครั้ง นะอ่ะสำหรับกาคุไนมีความสามารถในการ ถ้ามีดากอตในบอร์ดเราเนี่ย monster ทุกใบบวก 3,000 ครับแล้วก็ บวก 3,000 และ1 คีย์ครับมันทำให้แบบ อ่ะ มันทำให้เพิ่มโอกาส FTK ได้เพิ่มขึ้นเนาะสำหรับสมมุติ สบใส่กาคุไน ขอกาก้ามาขอกาก้ามา ดูแค่มีดากอตบวกคี 3,000 ไปเลยครับ 13,000 3 13,000 4 คีครับมันเปิดแรงมากเลยนะกูบอกแล้วว่าไอเทมเนี้ยเป็นไอเทมที่แบบเชี่ยแรงมันไอเทม buff โคตรโหดถึงแม้ว่ามันจะบวกแค่1คีแต่กาก้ากูมี3คีตีไป4คีเปิด4คีนี่ไม่เบาเลยนะ ก็ใส่ไป4ใบไอเทมคู่ในขั้นเทพครับคู่ในมินาโตะ โคตรเทพเลยส่วนแล้วก็ความสามารถในการทิ้งมือทิ้งวิชานินจาเพื่อยกเลิกการโจมตีส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ <laughs> พูดตรงๆเลยนะก็หมดไปแล้วสำหรับไอเทมแล้วก็ monster นะครับผมก็มาเริ่มกันที่ เวทที่แม่งต้องติดไว้จริงๆครับสำหรับเกียรติยศแห่งเทพยุทธเกียรติยศเทพแห่งเทพยุทธอันทอประกาย แม่ก็อยากจะเล่นมุกนะว่าอนันทายปะกอเนี่ยแต่ว่าดึกแล้วครับหมดอารมณ์เล่นนะ มีแคสคอตอยู่ที่การจ่าย1 gauge ก็ GEO จาก drop เหมือนเดิมได้ buff บวกเพิ่มก็คือบวก def 5,000 power 5,000 นะก็ติดได้แค่1ครั้งหนึ่งเอ้ยใช้ได้แค่1ครั้ง1 turn ใส่ได้ทุก flag จะไปเล่นไลเทผมก็ไม่ว่าหรอก <laughs> อยากจัดอยู่ <laughs> แต่มันใส่ร้อยทีไม่ได้ประเด็น เวทมนต์นี่หาได้ใน XCBT 01 วิชาไฟฉายสาดส่องเป็นเวทที่ เหตุผลนี่ เป็นเวทที่ทำให้ผมใส่แค่ฟูมะ2ใบเพราะว่ามันสามารถ search มานินจาไซส์2ได้ไม่ว่าจะ search ฟูมะหรือจะ search นี่หรือนี่นะ เพราะฉะนั้น มันมีประโยชน์ครับผมเลยใส่เนี่ยมาแค่เนี้ยเพราะว่ามีฉาดส่องในการเลือกในการเล่นได้นะว่าเราจะ search เป็นฟูมะไลจินหรือคิรินาคุเระ คิรินาคุเระผมว่ามองก็ดีแต่ใส่ไปแค่หนึ่งนั่นแหละนะเพราะว่าความจำเป็นมันไม่ได้เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากเล่นแบบอยากลอง FTK อย่างที่ผมบอกไปก็ได้ครับไม่ว่ากันแล้วแต่ว่าเราจะจัดแบบไหนอันนี้ แหมเสียงรถอันนี้ก็ผมชอบในด้านการฟาร์มเนาะก็ใส่ไป แม่กลางคืนแว้นกันจริง ปึ๊บ ขั้นช่องวารี ไอ้ขั้นช่องวารีเนี่ยผมอิงมาจาก การ์ดของกาก้าดราก้อนโวเลยนะสำหรับกาไฮเลนที่มันแซะทิ้งแล้วชาร์จ4 gauge หรือเลือกความสามารถ heal 3 life เนี่ยผมมองว่ากาก้ามันก็โดดลงโดดลงมันก็เสีย gauge ก็ใส่คันช่องวารีมันเลยละกัน นะเคาน์เตอร์ชาร์จ3 gauge ครับการ์ดเก่าครับหาได้ทั่วไปใครมีก็น่าจะรู้กันดีว่าหาจากไหนนะ การ์ดนี้ วิชามังกรวิชานินจามังกรเทพระบำดาบแยกร่างฟูมะ ชื่อมันก็บอกอยู่ว่าเอาไว้เล่นกับฟูมะนี่ไงเล่นกับเนี้ยเอาไว้แยกร่างแล้วโถมตีเขาหรือว่าโดนเลสแต่ว่ามันเป็นเลสธรรมดาไม่มีแบบห้าม stand เนี่ยก็เอามาเล่นลุกได้นะแบบเลสกาก้าเราเนี่ยเป็นไรไม่รู้เป็นโรคชอบเลสกาก้าตัวเนี้ยแล้วก็เลือกกาก้าแล้วกันนะลุกขึ้นมา มันทำได้นะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นตัวนี้มีประโยชน์ครับสำหรับวิชานินจาอะไรวะ <laughs> วิชานินจามังกรเทพระบำดาบแยกร่างฟูมะนะ หาใน XBT02 เอ้ย SBT02 แหมยิ่งดึกยิ่งง่วงนะไอ้ยิ่งดึกยิ่งเมาแล้วกู เมาแล้วเมาอะไรวะ เมาความง่วงไง นี่ อันนี้หา อันนี้ที่จริงไม่กะทำหรูนะแต่ว่ามันหามาได้นะสำหรับวิชาอู้งานนะ ฟอยล์3ใบเลย อยากได้ฟอยล์สัก4ใบ แต่ว่า ไหนๆก็มีฟอยล์3ใบ ผมใส่3เหมือนกัน ผมไม่ใส่4นะสำหรับวิชาอู้งาน แต่ใส่4ก็ได้นะแล้วแต่ แต่ใส่3ก็พอแล้วสำหรับผม สำหรับวิชาอู้งาน มีความสามารถที่เก่งพอสมควรสำหรับในการคุมไอเทมกับ monster เผ่ามังกรเทพที่ไม่สามารถให้ถูกทำลายได้เนาะ แล้วก็มีความสามารถที่เรามักจะใช้กันบ่อยสำหรับแอคที่สามารถทิ้งวิชานินจา1ใบและจ่าย1 gauge เพื่อจั่วการ์ด2ใบครับ เป็นการ์ดที่ฟาร์มได้เนาะ เป็นเซตที่ฟาร์มได้ ค่อนข้างดี เพราะว่าเราอู้งานยังไงล่ะ อู้งานชาติเจริญสบายแล้วนะ ต่อไปเป็นวิชาเรียกป่านะ ก็เป็นการ์ดที่สามารถหยิบ drop zone ได้ หยิบ drop zone หยิบการ์ดใน drop zone ได้เนาะ เป็นการ์ดที่ผมชอบอยู่แล้วในการหยิบ drop เนาะ แล้วก็อีก skill ก็คือเมื่อถูกทิ้ง skill เมื่อถูกทิ้งนะ ชาร์จ2 gauge นะ เมื่อถูกทิ้งครับชาร์จ2 gauge ก็เป็นการ์ดปั๊ม gauge เพิ่มเลย เพราะกาก้ามันค่อนข้างกินทรัพยากร gauge อยู่พอสมควรนะ ต่อไปเป็น วิชาวายุลมกดทำลายร้าง มันไม่มีรอเรือหรอกนะแต่กูจะใส่รอเรือเข้าไปนะ สำหรับลมกดทำลายร้างมีความสามารถในการหยิบ นินจาจาก drop 1ใบขึ้นมือได้เนาะ แล้วก็อีก skill คือเมื่อถูกทิ้งครับ ชาร์จจั่ว เป็นการ์ดที่เอาไว้ใช้ทิ้งได้มากที่สุดครับ ใส่ไว้3ใบครับ จะ4ก็ได้แล้วแต่ท่าน การ์ดเป็นการ์ดที่ถูกทิ้งได้เยอะที่สุด เอาไว้ใช้ทิ้งบ่อยที่สุดอะ แล้วก็ต่อไปเป็น เสบียงศึกกาข้าวปั้น เป็นแต่ก่อนเนี่ยผมใส่แค่2เนาะ เพราะว่าผมมีอะไรอะ ไอตัว อะไรวะ ชิเดน ไออิเล็กตรอนนินจาชิเดน เป็นตัวที่เอาไว้จั่ว2ตอนช่วงที่มาใหม่ๆเนาะ ผมเอามาใส่ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นชินกาเกนทัวร์ดราก้อนนะ มันยืนตั้งหมื่นเนี่ย แค่มีมอนกิกี้สักตัว อย่างเช่นนินแคทบวก 2,000 ก็เป็น 12,000 แล้ว ลายโคตรง่ายเลยนะตอนเนี้ย คือกาก้ามันยืนหมื่น มันทำให้แบบอะไรอะไรก็ง่ายขึ้นนะสำหรับ กาก้าคาตานะนะ ก็นั่นแหละ เป็นเคาน์เตอร์สามารถจั่วได้เนาะ มีเงื่อนไขครบยังไงก็เคาน์เตอร์จั่วครับ เคาน์เตอร์จั่วครับนะ ได้หมดนะ ตัวนี้ดีพอสมควร แล้วก็ นินจาโคโนฮะราคุเนะวิชานินจาโคโนฮะราคุเระ แน่มาเป็นนารูโตะ แต่ที่จริงแล้วโคโนฮะเนี่ยนาคุเระเนี่ยมันแปลว่าใบไม้นั่นแหละนะประมาณนั้น แล้วก็มี skill counter heal 3ครับ ตามที่ผมใช้ในการหลบชินกาเกนทัวพานิเชอร์2เมจิกโวเนาะเป็นวิชานินจาที่เทพพอครับ สามารถหลบไม้ตายได้ แล้วก็ มีความสามารถอีก skill คือเมื่อถูกทิ้งครับ heal จั่วครับ heal จั่วประมาณนั้น จะเก็บไว้ counter heal ก็ได้หรือเอาไว้ทิ้งก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ จะบอกให้ว่าลืมบอกไปเลยนะสำหรับตั้งแต่กาอะไรวะตั้งแต่วิชาเข้าปั้นมั้งตั้งแต่ลมกดทำลายล้างเนี่ยหาได้ในเนี่ยการ์ดพวกเนี้ยตั้งแต่พวกเนี้ยหาได้ใน SSS 02เนาะเป็นชุดที่มาพร้อมกับกาก้าดากอนเมจิกแล้วก็คาตานะนั่นแหละมันมาพร้อมกัน3กล่อง แน่นอนนะประมาณนั้น ต่อไปเป็น SUB 03เนาะหน้ากล่องเป็นบัส ที่มันเหมือนที่ผมบอกไปในเมจิกเนาะก็คือเป็นการ์ดที่เปิด1เปิด2หยิบ1ที่เหลือเกรดของเมจิกอ่ะชุดเดียวกันครับตัดเวทครับนะหรือจะไปหาจากที่อื่นก็ได้นะ ก็เป็นฟอยล์อย่างเงี้ยสำหรับ ขบวน อสูรซากุระโรยปลายโดนแบนในมิโกะครับแต่คาตานะทั่วไปไม่โดนแบนฮะ เพราะว่าคาตานะทั่วไปมันไม่ได้ฮิวเลือดหนักเหมือนมิโกะเนาะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า fight สุดท้ายที่ผมสู้กับลอโซนเนี่ยตัดเวทเนี่ย ใช้ฆ่าตัวตายครับนะใช้ฆ่าตัวตายนะฮะเพราะว่าเลือดมันไม่พอก็ได้2หน่วยพอดีด้วยนะแม่ง <laughs> ไม่ยังไงก็แพ้นะก็เล่นๆไปนะต่อไปก็เป็นการ์ดป้องกันเพียง1ใบที่จริงสมัยก่อนผมใช้วิชาตึงเงานะแต่ว่าผมมองว่าอันนี้ดีครับนะแค่มีดากอนบนสนาม1เกต1 life ครับ rest all board ครับที่เป็น monster นะ แล้วผมก็ค่อนข้างที่เหมาะเจาะกับเมจิกโวเนาะที่ว่าเมจิกโวไม่ได้ใส่ item <laughs> ลงมอนมาโดน rest หมดนะ เมจิกโวไม่ได้ใส่ item โดนไปครับนะใส่ไป4ใบนะแต่เขาเอาคืนด้วยการตัดเวทนะ ก็การ์ดเมื่อกี้ครับหาได้ใน S-CBT 01 and 02-1 นี่ก็เช่นกันครับสำหรับ วิชานินจามังกรเทพเงาสังหาร มีความสามารถก็คือไล่ได้เมื่อมี power 12,000 ในบอร์ดเนาะแล้วก็จะจบ turn ครับ การ์ด1ใบบนสนามได้คีบวก1แล้วก็อีก skill ก็คือทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่งไม่เกิน2ใบเนาะ ก็เอามาทำลายการ์ดนะเว้ยเคาน์เตอร์ทำลายการ์ดนะเว้ยโคตรเก่งเลยว่ะมันเก่งนะมันเก่งตัวยังไงอ่ะ ก็ประมาณนั้น ต่อไปก็เป็นเวทใบสุดท้ายนี่ สำหรับ ขบวนอสูรบุปผาสีชาติใส่มา1ใบ เหตุผลของการใส่การ์ดใบนี้ครับ มันโม่ top กอง ถ้าโอกาสที่ว่าโม่มันเจอกาก้า ก็ดีไป เพราะเราต้องการกาก้าลง drop zone นะ แล้วก็มันส่วนใหญ่ตั้งแต่มีไอ้กาก้าล่างเนี้ยมา มันต้องการถม drop เนาะ ถมกาก้าลง drop เพื่อ GEVO จาก drop ได้ มันเล่นได้หลากหลายขึ้นนะ ประมาณนั้น แล้วก็มันถ้าเกิด drop มี 10 ใบก็ ตอนแรกมันจั่วการ์ด1ใบใช่ปะถ้ามี drop 10 ใบจั่วอีก1ก็คือเอามาฟาร์มได้อีกนะ ก็ประมาณนั้นสำหรับเวทใบนี้เนาะ แล้วก็ใบสุดท้ายครับ ผมไม่ได้ติด Lost World ครับ แต่ติดเป็นชินกาเกนทัวพันนิเชอร์ เป็น deck เดียวนะที่ผมใส่ไม้ตายเกิน1ใบอะ เป็นการ์ดที่มันเป็น deck ที่เน้น FTK อ่ะ คือจะใส่ไม้ตายมากกว่า2ก็ไม่แปลกนะสำหรับ deck นี้ เพราะว่าไม้ตายปิดเกมมันง่ายมากเนาะ ก็สร้างความเสียหาย 5 หน่วยเมื่อบอร์ดมี power 12,000 ก็ตามที่ผมบอกไปว่ามันสามารถทำ FTK จากฟูมะก็ได้ FTK จากไลจินฟูมะก็ได้ FTK จากคิรินาคุเระก็ได้เนาะ 3ตัวนี้สามารถทำ FTK ได้หมดนะ แต่ว่า FTK ในที่นี้ต้องเลือกด้วยที่ว่าเราเป็นคนเริ่มก่อนหรือเริ่มหลัง ตัวเนี้ยเหมาะกับการที่ว่าเราเริ่มก่อนหรือไม่ว่าเริ่มหลัง แต่ว่าเริ่มหลังมันค่อนข้างมีประสิทธิภาพที่แย่ก็คือเขาสามารถมีการ์ดกันได้เนาะ ติดเผ่า ส่วนใหญ่การ์ดกันในยุคสมัยเนี้ย ถ้าไม่มีเผ่าตัวเองในบอร์ดมันก็กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเริ่มคนแรกเหมาะสุดนะ เพราะว่ามันแค่อ่ะ ก็ตามที่ผมอธิบายไปข้างต้น ถ้าเกิดติด item อยู่จะแรงเป็นพิเศษนะ ตีไป4คีใช่ปะถ้าติด item อยู่เขาเหลือ6แหละ ลงมาเหลือ4วัด สามารถ search วิชานินจาได้อีกนะ ก็ตามนั้นผมไม่ได้อธิบายอะไรมากนะสำหรับกาก้าคาตานะโวนะ แล้วแต่ว่าจะจัดแบบไหนครับ อันนี้ให้ตามอัธยาศัยเนาะ ก็ตามนั้น จบไปแล้วครับสำหรับ deck profile คาตานะโวสายกาเกนทัวดากอนเนาะ ตามอัธยาศัยครับ deck นี้ผมเอามาเพื่อฟาร์มเนาะ ตามสไตล์ก็จะเห็นว่าการ์ดฟาร์มค่อนข้างเยอะอยู่นะ โอ้ยโอ้ยการ์ดเละนะ ประมาณนั้น หรือจะจัด FTK ก็ได้เนาะ แล้วแต่ อันนี้เป็นแนวทางเฉยๆเนาะ ก็ใครชอบครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Card Game Center ด้วยนะครับ มุ่งสู่ 1,000 Subscriber ครับนะ หลังจากผ่าน 500 Subscriber นะ ก็ทำมาอย่างยาวนานเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again เจอกันครับ บาย
いつも挑戦的な自分でいたいから無謀だと笑われてもいざ直感的に。